นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งที่คล้ายกับแอตแลนติสใกล้กับประเทศออสเตรเลีย เคยมีทวีปหนึ่งที่ตอนนี้จมอยู่ใต้น้ำ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมัน เมื่อประมาณ เจ็ดหมื่น ปีก่อน ในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย มีแผ่นดินขนาดใหญ่ที่เรียกว่าซาฮูน ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ มหาทวีปโบราณแห่งนี้เชื่อมต่อพื้นที่ที่เรารู้จักในปัจจุบันคือออสเตรเลีย นิวกินี แทสเมเนีย และหมู่เกาะอารูเข้าด้วยกันเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่ผืนเดียว ลองนึกภาพป่าฝนเขตร้อนอันอุดมสมบูรณ์ที่รายล้อมไปด้วยภูเขาที่สวยงาม ภูเขาที่สูงที่สุดของซาฮุนอยู่ที่ที่ราบสูงของนิวกินี ซึ่งมียอดเขาสูงกว่า สามพันเก้าร้อย เมตร สถานที่สวยงามแห่งนี้เป็นบ้านของสัตว์ที่มีเอกลักษณ์หลากหลายชนิด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้อง แต่เมื่อก่อน สัตว์เหล่านี้ไม่ได้มีแค่โคอาล่าและจิงโจ้เท่านั้น แต่ซาฮูนยังเต็มไปด้วยสัตว์กินหญ้า สัตว์ขุดโพรง สัตว์กินซาก และสัตว์นักล่าประเภทต่างๆ ที่นี่เป็นบ้านของไดโปรโตดอนขนาดใหญ่ ไทลาโคเลโอสัตว์นักล่าทรงพลัง และเมกาลาเนียที่น่ากลัว ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่ากิ้งก่าทุกชนิดในปัจจุบัน มันเป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนื่องจากส่วนอื่นๆของโลกเต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในสมัยนั้น เช่นหมาป่า ช้าง และมนุษย์ ในซาฮูน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมธรรมดามีเพียงค้างคาวและสัตว์ฟันแทะเท่านั้น แต่พื้นที่ทั้งหมดไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด ภูมิภาคติมอร์ อาราฟูรา และคาเพนทาเรียปกคลุมไปด้วยทุ่งหญ้าสะวันนาและป่าดิบแล้ง มันดูคล้ายกับออสเตรเลียในปัจจุบัน ซึ่งเป็นทะเลทรายร้อนที่มีพุ่มไม้ ทุ่งหญ้าสเตป และป่าไม้เขตอบอุ่นตามแนวชายฝั่งตะวันออก ในสมัยนั้น ผู้คนอพยพไปทั่วโลก พวกเขาเดินทางไกลจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปยังซาฮูน และมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกเมื่อ หกหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน ปีก่อน พวกเขาส่วนใหญ่เดินทางด้วยการเดินเท้า และล่องเรือโดยใช้แพไม้และเรือธรรมดา พวกเขาเดินทางมาจากดินแดนโบราณที่เรียกว่าซุนดา ซึ่งครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาเดินทางผ่านหมู่เกาะต่างๆที่เรียกว่าวาเลซู และท้ายที่สุดก็กระจัดกระจายไปทั่วซาฮูน นี่ไม่ใช่การเดินทางใกล้ๆเพราะว่าซาฮูนนั้นใหญ่มาก มันมีพื้นที่ประมาณ สิบจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาหรือแคนาดาซะอีก ซาฮูนทอดยาวจากเส้นศูนย์สูตรไปจนถึงบริเวณตอนใต้ของนิวซีแลนด์ พวกเขาเดินทางมาถึงออสเตรเลียในปัจจุบัน และกลายเป็นชนกลุ่มแรกของออสเตรเลีย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าซาฮูนมีประชากรประมาณครึ่งล้าน เราค้นพบภาพวาดในถ้ำที่มีอายุกว่า สี่หมื่น ปี มันเป็นภาพการล่าสัตว์ที่แสดงให้เห็นว่าอโนอาหรือควายแคระกำลังเผชิญหน้ากับมนุษย์และสัตว์ต่างๆ นักวิจัยกำลังพยายามทำความเข้าใจว่าผู้ตั้งถิ่นฐานยุคแรกเหล่านี้เดินทางข้ามซาฮูนได้อย่างไร และเราอาจพบหลักฐานทางโบราณคดีของการเดินทางของพวกเขาได้ที่ใด เพื่อจุดประสงค์นี้ พวกเขาได้สร้างแบบจำลองวิวัฒนาการของภูมิประเทศขึ้นมา การจำลองแสดงให้เห็นว่าซาฮูลเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ปีก่อน มันแสดงให้เห็นเส้นทางการอพยพที่เป็นไปได้และแหล่งโบราณคดี มีแนวโน้มว่ามนุษย์จะเดินทางไปตามแนวชายฝั่งและแม่น้ำ แล้วซาฮูลจมอยู่ใต้น้ำนอกชายฝั่งของออสเตรเลียเหมือนกับแอตแลนติสในตำนานได้ยังไง ในช่วงยุคน้ำแข็ง น้ำบนโลกส่วนใหญ่ถูกกักเก็บอยู่ในแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่และธารน้ำแข็ง ซึ่งระดับน้ำทะเลต่ำกว่าปัจจุบันมาก หลังจากนั้นอุณหภูมิโลกก็เพิ่มสูงขึ้น แผ่นน้ำแข็งละลาย แล้วระดับน้ำทะเลก็สูงขึ้น ทำให้สะพานที่เคยเชื่อมพื้นที่ต่างๆของซาฮูลเข้าด้วยกันถูกน้ำท่วม เมื่อประมาณ แปดพัน ปีก่อน นิวกินีแยกตัวออกจากแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลีย และเมื่อประมาณ หกพัน ปีก่อน แทสเมเนียก็แยกตัวออกไปเช่นเดียวกัน เรายังคงสำรวจพื้นที่ใต้น้ำของซาฮูลได้ เป็นเพราะเทคโนโลยีใหม่ๆ นักดำน้ำสำรวจและเก็บตัวอย่างโดยตรงจากพื้นมหาสมุทร โดรนใต้น้ำสามารถไปยังสถานที่ที่ลึกเกินไปหรืออันตรายเกินกว่าที่มนุษย์จะสำรวจได้ มีการทำแผนที่โซน่า ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะใช้คลื่นเสียงเพื่อสร้างแผนที่พื้นมหาสมุทร มันเหมือนกับการใช้เสียงสะท้อนเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำ คลื่นเสียงจะสะท้อนจากพื้นทะเลกลับมา ช่วยให้เราสร้างภาพได้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร นักโบราณคดีค้นพบเครื่องมือหินและสิ่งประดิษฐ์อื่นๆใต้ท้องทะเลลึก พวกเขายังค้นพบฟอสซิลของสัตว์ เช่นไดโปรโตดอนและไทลาโคเลโอด้วย จากการศึกษาภูมิประเทศใต้น้ำของซาฮูล พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่น้ำ ทะเลสาบ และแนวชายฝั่งโบราณที่เคยมีในยุคน้ำแข็ง แต่ซาฮูลไม่ใช่ทวีปใต้น้ำแห่งเดียว ซาฮูลไม่ใช่สถานที่สุดว้าวแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันมีซุนดาแลนด์ ซึ่งประกอบด้วยเกาะสุมาตรา ชวา บอร์เนียว และเกาะอื่นๆด้วย สถานที่แห่งนี้เคยใหญ่โตมโหฬารในยุคน้ำแข็ง แต่ตอนนี้จมอยู่ใต้น้ำแทบทั้งหมด แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ส่วนที่อยู่เหนือทะเลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต หากคุณชอบนก ลองดูที่นี่สิ มันมีนกหลายชนิดเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนกในโลก คุณจะได้เจอนกที่มีสีสันสวยงาม เช่น เหยี่ยวอินทรีชวาและนกบาหลีสตาร์ลิงท่ามกลางป่าไม้ นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่ของปลาหลายชนิดราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปลาในโลก น่านน้ำของซุนดาแลนด์เป็นสวรรค์ของสัตว์ทะเล แม้แต่สัตว์หายากสุดๆ อย่างปลาอโรวาน่าเอเชียก็อยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งของดอกไม้ล้ำค่า ซึ่งคุณจะได้พบกับบัวผุดและดอกบุกยักษ์ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่ทำให้ที่นี่มีความคล้ายคลึงกับซีแลนเดียมาก ซีแลนเดียเป็นผืนดินที่ยาวและแคบ มีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของออสเตรเลีย ซึ่งแยกตัวออกมาจากทวีปแอนตาร์กติกาเมื่อประมาณร้อยล้านปีก่อน เช่นเดียวกับซุนดาแลนด์ เกาะแห่งนี้ไม่ได้อยู่ใต้น้ำทั้งหมด พื้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเกาะอยู่เหนือระดับน้ำทะเล ส่วนเล็กๆที่ยื่นออกมาคือสิ่งที่เรียกว่านิวซีแลนด์ในปัจจุบัน รวมไปถึงเกาะสจวตและเกาะเล็กๆอื่นๆ ดินแดนซีแลนเดียอุดมสมบูรณ์และอบอุ่น มันเต็มไปด้วยภูเขาไฟ ทิวเขา น้ำพุร้อนธรรมชาติที่สวยงาม และบ่อน้ำพุร้อน ชาวพื้นเมืองอย่างชาวเมารี ใช้บ่อน้ำพุร้อนเหล่านี้ในการทำอาหาร ผู้คนจะใส่ข้าวโพด ไข่ และผักลงในตะกร้า แล้วหย่อนลงในบ่อน้ำพุร้อนโดยตรง บางครั้งพวกเขาทำอาหารในเตาเผาโดยใช้หินร้อน โลกลึกลับอีกแห่งมีชื่อว่าอาโกแลนด์ แผ่นดินลึกลับแห่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของออสเตรเลียในสมัยที่ไดโนเสาร์ยังอาศัยอยู่ มันทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์หัวหมุนมาหลายทศวรรษ พวกเขารู้ว่ามันมีอยู่เพราะมันทิ้งร่องรอยขนาดใหญ่ไว้บนพื้นทะเลโบราณ นั่นคือที่ราบก้นสมุทรอาโก เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านปีก่อน มันแยกตัวออกจากออสเตรเลียและทำการบอกลา ทวีปนี้ลอยไปทางเหนือ และเมื่อมันไปถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันก็หายไปเฉยๆนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหน แต่เมื่อไม่นานมานี้ ในที่สุดพวกเขาก็พบบางส่วนของมัน ปรากฏว่าส่วนล่างของอาโกแลนด์ที่น่าสงสารเริ่มจมลงไปในร่องลึกซุนดา ซึ่งเป็นหลุมใต้ทะเลที่ลึกและน่ากลัว เปลือกโลกจมลงไปในชั้นแมนเทิล ในขณะเดียวกัน ส่วนบนของอาโกแลนด์ถูกดันขึ้นไปด้านบน ทำให้หินอายุมากรวมเข้ากับหินอายุน้อย ด้วยเหตุนี้ อาโกแลนด์จึงแตกออกเป็นส่วนเล็กส่วนน้อย ชิ้นส่วนเหล่านี้ก่อตัวขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของเกาะบอร์เนียว ชวา ซูลาเวซี และภูมิภาคอื่นๆ ส่วนที่เหลือถูกฝังอยู่ใต้ประเทศอินโดนีเซียและพม่า ลองนึกภาพแผ่นดินใหญ่ขนาดเท่ากับกรีนแลนด์ มันคือเกรเทอร์เอเดรีย การเดินทางของมันเริ่มต้นเมื่อประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อน เมื่อกรีนแลนด์แยกตัวออกจากมหาทวีปกอนวานา มันเริ่มเคลื่อนตัวไปทางเหนือ และหลังจากผ่านไปกว่าร้อยล้านปีแห่งการเพลิดเพลินกับทะเลอุ่น มันก็ชนเข้ากับยุโรป และแตกเป็นส่วนเล็กส่วนน้อย ส่วนเหล่านี้ส่วนใหญ่จมลึกลงไปในเนื้อโลก แต่บางส่วนก็ถูกขูดออกและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขา เช่นเทือกเขาเอลฟ์ ปัจจุบัน เศษซากของเกรเทอร์เอเดรียกระจายอยู่ในประเทศต่างๆกว่า สามสิบ ประเทศ ตั้งแต่สเปนไปจนถึงอิหร่าน นั่นเป็นสาเหตุที่หาพวกมันได้ยาก เซเชลเคยเป็นส่วนหนึ่งของกอนวานา ใช่แล้ว เกาะอันสวยงามเหล่านี้ตั้งอยู่ด้านบนของทวีปโบราณ เรารู้มากมายเกี่ยวกับเกาะนี้จากหินแกรนิตที่น่าทึ่งที่โผล่ขึ้นมา เมื่อร้อยปีก่อน อัลเฟรด เวเกเนอร์ค้นพบการเคลื่อนตัวของทวีป แต่ไม่มีใครเชื่อเลย หินโผล่เหล่านี้ช่วยพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้บ้า และแผ่นเปลือกโลกกำลังเคลื่อนที่จริงๆ เกาะเซเชลแยกตัวออกมาจากอินเดียและมาดากัสการ์ และในที่สุดก็กลายเป็นเกาะโดดเดี่ยวในมหาสมุทรอินเดีย เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นเพราะมีภูเขาไฟที่ยังมีพลังจำนวนมากในที่ราบสูงเดคาน แต่ปัจจุบันเกาะเหล่านี้กลายเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์พิเศษทั้งบนบกและในแนวปะการังบริเวณใกล้เคียง มอริเชียแยกตัวออกจากอินเดียหลังจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์ ตลอดการเดินทาง มอริเชียยืดยาวออกเป็นรูปร่างคล้ายริบบิ้น และแตกออกเป็นส่วนเล็กส่วนน้อย ปัจจุบันมันกระจัดกระจายอยู่ใต้มหาสมุทรอินเดีย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบดินแดนที่สาบสูญแห่งนี้โดยบังเอิญหลังจากการศึกษาผลึกโบราณขนาดเล็กที่เรียกว่าเพทาย พวกมันเปรียบเสมือนแคปซูลเวลา ซึ่งมีอายุย้อนไปถึง หกร้อยหกสิบ ล้านถึง สองพัน ล้านปี นี่มันเก่าแก่กว่ามอริเชียซะอีก ผลึกโบราณเหล่านี้บ่งบอกว่ามีแอตแลนติสอีกแห่งอยู่ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆ กลับกลายเป็นว่ามีทวีปที่ซ่อนอยู่ทั่วโลก และบางทีเราอาจค้นพบทวีปเหล่านั้นเพิ่มขึ้นในอนาคต